ครึ่งปีแรกของเราเนี่ยอุณหภูมิ จะทำลายสถิติเกือบทุกแห่ง
โอ
นะครั้บก็คือที่ใดที่มีเคยอุณหภูมิสูงในอดีต เท่านี้มันจะสูงขึ้นไปอีกอย่างน้อยๆต้อง 0.3 องศา นะครับกว่าเดิม
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะ 0.3 ทศนิยมไม่เห็นจะเป็นไรเลย
โอ้
ใช่ไหม
เหมือนน้อย
IPCC เนี่ยเขาได้คาดการณ์นะฮะ
ค่ะ
ผมทำงานร่วมกับ IPCC และออกรายงานประเมินนะฮะในบทที่4เนี่ยของถึง
ค่ะอาจารย์คะ
Impact เนี่ย เราบอกเลยว่า อุณหภูมิที่สูงขึ้นมา 0.5 องศานะฮะ
ค่ะ
มันจะทำให้เกิดคลื่นความร้อนเกิดภัยแล้งนะอุณหภูมิสูงผิดปกติเนี่ย เหตุการณ์เนี่ย6เท่าตัว นะความหมายคือว่า
โอ้
แน่นอน10ปีเนี่ยนะครับในรอบ10ปีเราอาจจะเจอแล้งอาจจะเจอร้อนจัดเนี่ยนะ
ค่ะอาจารย์
จากเคย1ครั้งใน10ปีมันจะกลายเป็น 6ครั้ง
อืม
นะก็คือหมายว่า6ปีก็จะโดน
อืม อืม
นะในขณะเดียวกันอุณหภูมิต่างกัน 0.5 องศามันจะทำให้น้ำท่วมเพิ่มขึ้น2เท่าตัว
โอ
นะครับเพราะฉะนั้น
้
ประเทศไทยหนีไม่พ้น10ปีจะเจอเขาเรียก622นะครับ
อืม
ไม่ใช่ใบ้หวยนะ
ค่ะ ค่ะ
622 6แล้ง2ท่วม2ปกติ
โอ
นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับประเทศไทยนะ
้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ลองไปดู10ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
มันชัดเลยมันเป็นอย่างนั้นเลย
ค่ะอาจารย์คะ
นะฮะแล้วสิ่งที่ยังไม่เกิดคือน้ำท่วมใหญ่
อ่า
นะมันแล้ง6แล้วปกติ2แล้ว
ค่ะ
ท่วม1แล้ว
ค่ะ ค่ะ
2554 เหลืออีก1จะมาเมื่อไหร่แค่นั้นเอง